สามารถใช้คนละครึ่ง plus ซื้อตั๋วโดยสารบขส.ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางคุณมัลลิกาจิรพันธ์วานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องผลการใช้จ่ายโครงการคนละครึ่ง plus นะคะในการซื้อตั๋วโดยสารรถบขส.นะคะว่าประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะตั้งแต่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเลยซึ่งมีประชาชนที่ใช้สิทธิ์บขส.ทุกเส้นทางจำนวนกว่า 4,780 คนค่ะแล้วก็มีแนวโน้มคาดว่าจะใช้สิทธิ์เพิ่มขึ้นนะคะช่วงปลายปีใครอาจจะวางแผนเดินทางกลับบ้าน
จองตั๋วกลับบ้านช่วงปีใหม่
ใช่นะคะก็สามารถใช้ได้นะคะซึ่งทางกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.นะคะคุณอรรถวิทย์รักจำรูญท่านบอกว่าประชาชนสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่ง plus ได้นะคะในการชำระตั๋วโดยสารรถบขส.ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะจนถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกาที่ช่องขายตั๋วของสถานีเดินรถจำนวน 120 แห่งทั่วประเทศค่ะวงเงินเท่าเดิมนะคะก็คือเหมือนกันเลย200 บาทต่อวันนะคะถ้าเกินจากนี้ก็อาจจะต้องจ่ายส่วนต่างเองนะคะ
ค่ะ
สามารถซื้อตั๋วรถได้นะคะทุกมาตรฐานทุกเส้นทางเมื่อซื้อตั๋วโดยสารแล้วไม่สามารถคืนตั๋วได้ทุกกรณีนะคะกรณีที่ผู้ใช้สิทธิ์ซื้อตั๋วรถโดยสารโดยไม่ได้เดินทางมาเองจะต้องแจ้งชื่อผู้โดยสารแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เดินทางก่อนออกตั๋วรถโดยสารค่ะ